เครื่องเลเซอร์ Cavy mini IPL มีด้วยกันทั้งหมด สาม โหมดนะคะ โหมดกำจัดขน โหมดหน้าใส แล้วก็โหมดลดสิว ไม่ได้มีงบเข้าคลินิกบ่อยๆ อยากดูแลจุดซ่อนเร้นมากเลยอะแต่แบบอายเหลือเกิน เหมือนไม่แสบ ไม่มีแบบเฮ้ยสะดุ้งขนนะคะ บางลง สิวลดลง รอยดำจางลง ซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ ต้องเลือกแบรนด์ดีๆ ก่อนซื้อหลังซื้อเนี่ย ถามอะไรเขาไปนะเขาตอบ customer service อะคือแบบที่สุดแล้วอะสวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมในช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูแกมมานะคะ จะทราบว่าแกมเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเองมากๆ ชอบกันคิ้วเอง ย้อมสีผมเอง ม้วนผมเองแต่งหน้าเองนะคะ ในส่วนของวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาทำสิ่งที่ช่องนี้ไม่เคยทำมาก่อน นั่นก็คือการเลเซอร์ขนด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะแกมจะมารีวิวเครื่องเลเซอร์ Cavy mini IPL แบบ three in one ไปเลย มีด้วยกันทั้งหมด สาม โหมดนะคะ โหมดกำจัดขน โหมดหน้าใส แล้วก็โหมดลดสิว อยากทำรีวิวเครื่องนี้มากๆ เพราะมีความรู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์หลายๆไลฟ์สไตล์นะคะ อย่างเช่นคนที่อาจจะไม่ได้มีงบเข้าคลินิกบ่อยๆ อยู่ในประเทศหรืออยู่ในจังหวัดที่ไม่ได้มีคลินิกเลย หรือบางคนเนี่ยอยากดูแลจุดซ่อนเร้นมากเลยอะแต่แบบอายเหลือเกินเหมือนแกมอะทุกคน บางคนชีวิตยุ่งมาก อยากแค่ดูแลผิวหน้าแบบไวๆที่บ้านไม่ได้อยากออกจากบ้าน บอกเลยว่าเครื่องนี้เนี่ยจะตอบโจทย์เพื่อนๆมากๆ วันนี้นะคะแกมก็เลยจะมารีวิวเครื่องเลเซอร์ Cavy mini IPL ตัวนี้หลังจากใช้มาเกือบเกือบเดือนเลยอะจะมาพูดถึงตัวเครื่องของเขามาแนะนำวิธีการใช้นะคะ บอกผลได้ว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง แล้วจะมาบอกข้อควรระวังของการใช้เครื่องนี้ด้วยนะคะ ก็จะมารีวิวกันแบบเต็มๆไปเลย มาเริ่มที่บรรจุภัณฑ์นะคะ เวลาเพื่อนๆได้กล่องมาแล้วนะคะ จะเจอกับกล่องสีเขียวเนาะ มีตัวเครื่องนะคะ แล้วก็มี accessory มาให้นะคะ ซึ่ง accessory นะคะ จะประกอบด้วยกันทั้งหมด สาม อย่างนะคะ ปลั๊กไฟแว่นตานะคะ และที่โกนนั่นเองนี่เลย แกมนะคะเลือกเป็นเครื่องสีเขียวมา มีความแบบเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็น่ารักมากๆนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีอีกสีหนึ่งซึ่งเป็นสีขาว แนวแบบมินิมอลน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอาตามความชอบได้เลย เครื่องเขานะคะ กระทัดรัดก็ไม่หนัก พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยนะคะ แล้วเรามาพูดถึงวิธีการใช้งานกันบ้างนะคะ ทางแบรนด์เขาทำเป็นใบแบบนี้มาให้เลยทุกคน ใบนี้เนี่ยมีข้อมูลสำคัญทุกอย่างเลยอะให้อ่านใบนี้ก่อนก่อนที่จะเริ่มใช้น้องเขาไปพร้อมๆกับแกมนะคะ เสียบปลั๊กน้องเขาแล้วนะคะ เราจะกดตัวนี้นะคะ เพื่อเปิดเครื่องนะคะ กดค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงแบบนี้นะ กดปุ่มเดิมนะคะเป็นการปรับระดับ สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนโหมดนะคะ ให้กดปุ่มนี้กับกดปุ่มนี้พร้อมกันนะคะ โหมดแรกนะคะจะเป็นโหมดกำจัดขน โหมดที่สองนะคะจะเป็นโหมดฟื้นฟูผิวหรือว่าโหมดหน้าใสนะคะ โหมดที่สามนะคะจะเป็นโหมดลดสิว เรามาเริ่มที่โหมดกำจัดขนก่อนเลยนะคะ โหมดกำจัดขนเนี่ยใช้ได้กับทั้งแขนขาขนใต้วงแขนนะคะ แล้วก็จุดซ่อนเร้นด้วยนะคะ อันแรกที่แกมได้น้องเขามานะคะ แกมเริ่มที่ระดับความแรงที่หนึ่งก่อนนะทุกคน เพราะแบบแอบกลัวนิดนึง แต่พอเราใช้ไปเรื่อยๆ เริ่มชินแล้วนะคะ เราสามารถปรับระดับความแรงได้นะคะขึ้นอยู่กับความเข้มความอ่อนของขนที่เพื่อนๆต้องการจะเลเซอร์เลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มเลเซอร์ขนใต้วงแขนกันนะคะ เราจะต้องโกนขนใต้วงแขนก่อนนะคะ ก็สามารถใช้มีดโกนที่เขาให้มาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำความสะอาดผิวใต้วงแขนให้มั่นใจว่าใต้วงแขนเนี่ยสะอาดจริงๆ แล้วก็ไม่มีผลิตภัณฑ์ใดๆเหลืออยู่ เวลาเราเลเซอร์นะคะ ตัวเลเซอร์เนี่ยจะไปโดนโคนรากขนตรงๆนะคะทำให้ขนเราเนี่ยบางลงเรื่อยๆ ทุกๆ ครั้งที่เราเลเซอร์ชะลอให้ขนขึ้นน้อยลงนะคะ คือครั้งแรกเนี่ยเราจะยังรู้สึกว่าโอเคขนขึ้นปกติ แต่พอเลเซอร์ครั้งที่สองแล้วนะคะ รู้สึกได้ถึงความแบบเออขนขึ้นช้าลงจริงๆนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มเลเซอร์กันทุกคน คือเราต้องใส่แว่นก่อน เพื่อความปลอดภัยนะคะ แกมจะกดปุ่มนี้นะคะ ปรับระดับเป็นความแรงที่สองนะคะ นี่อ่ะแนบลงไปบนผิวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กด ค่อยๆเลเซอร์ได้เลยนะคะ เปลี่ยนจุดเลเซอร์ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ควรเลเซอร์จุดจุดเดิมนะคะ มากกว่า สาม ครั้งนะคะ ข้อดีมากๆของ Cavy mini IPL ที่แกมชอบมาก แผ่นตรงนี้นะคะ คือถ้าเขาไม่แนบสนิทไปกับผิวเราจริงๆอ่ะทุกคน เขาจะไม่เลเซอร์ขนเราทุกคน เมื่อทำเสร็จแล้วเลเซอร์เสร็จแล้วนะคะ ให้งดสเปรย์ที่เอาไว้ฉีดกับใต้วงแขนนะคะ แล้วก็แกมจะมีตัวเจลว่านหางตัวนี้ของ Cavy อยู่นะคะ ป้องกันผิวไหม้แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้น นี้เป็นงานใสๆ มีความชุ่มชื้นมากๆ ช่วยปลอบประโลมผิวด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ทาไปได้เลย หลังเลเซอร์นะคะ มีคนถามแน่นอนว่าเจ็บไหมคะ บอกเลยว่าไม่เจ็บ แต่ว่าเพื่อนๆจะรู้สึกถึงความอุ่นที่มันออกมาจากแผงตรงนี้นะคะ เป็นความอุ่นๆเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่รู้สึกแบบสะดุ้งอะ เออ เวลาทำนะคะ ไม่เจ็บไม่สะดุ้ง แค่รู้สึกอุ่นๆนะคะ ก็บอกเลยว่าการเลเซอร์ขนแบบนี้นะคะ ระยะแรกเนี่ยคือต้องใช้เวลานิดนึง แกมแนะนำว่าให้ทำ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์ ลองทำไปเรื่อยๆ ลองสังเกตดูแล้วก็จะเห็นว่าขนนะคะ บางลง ขนขึ้นน้อยลง ข้อดีอย่างหนึ่งของเครื่องนี้ที่แกมชอบมากๆนะคะ คือใต้วงแขนแกมอะมีความเนียนขึ้น ตุ่มไก่อะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ผิวเนียนกว่าเดิมเยอะมากๆ สำหรับเพื่อนๆไหนที่ต้องการใช้โหมดหน้าใสแล้วก็โหมดลดสิวนะคะ ไม่จำเป็นต้องโกนขนหน้าก็ได้ แค่ว่าล้างหน้าให้สะอาดก็พอนะคะ แล้วก็เลเซอร์ตรงจุดที่ต้องการอยากจะเลเซอร์ได้เลย หลังจากเลเซอร์เสร็จแล้วนะคะ แนะนำให้งดพวกผลิตภัณฑ์หรือว่าสกินแคร์ที่ช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวหรือว่าลดสิวต่างๆ เน้นเอาสกินแคร์แบบให้ความชุ่มชื้นนะทุกคนเวลาเราเลเซอร์ผิวหน้าเราเสร็จแล้วนะคะ แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของการผลัดเซลล์ผิวต่ ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะสกินแคร์ที่แบบช่วยเรื่องลดสิวเซรั่มลดสิวต่างๆเนี่ยงดไปเลยใช้แค่สกินแคร์ที่ให้ความชุ่มชื้นพอ แล้วก็วันรุ่งขึ้นนะคะ ตอนเช้าเนี่ยทาครีมกันแดดไว้เลยทุกคน ถ้าเพื่อนๆต้องเจอแดดร้อนๆอากาศร้อนๆนะคะ ให้พกหมวกติดไว้เลย แล้วเหมือนตอนใช้กับใต้วงแขนเลยอะคือแบบไม่เจ็บไม่แสบไม่มีแบบเฮ้ยสะดุ้งอะไรเงี้ยไม่มีเลยแค่รู้สึกอุ่นๆบนใบหน้านะคะสำหรับผิวหน้านะพอเลเซอร์เสร็จแล้วอะโอ้ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงชอบเครื่องนี้ คือแบบผิวเนียนมากแกมลองแบบเลเซอร์กับตรงสิวแกมใช่ไหมสิวลดลงรอยดำจางลงก็คือทึ่งมากไม่คิดว่าสิวจะยุบนะคะ ก็ไม่แปลกใจแล้วว่าเออทำไมคนหนึ่งฮิตตัวนี้ พอมาได้ลองเองวันนี้เนี่ยเออรู้แล้วว่าแบบมันดีงามมากๆ มันดีงามจริงสุดท้ายหลังใช้เครื่องนี้มาเกือบเกือบเดือนทุกคน ช่วยเลเซอร์ขนให้ขนบางลงได้จริงๆขนแบบขึ้นช้าลงแล้วก็บางลงกว่าเดิมมากๆ ไม่เป็นดำๆเหมือนเดิมแล้วอะ happy มากจากที่เป็นคนที่ต้องโกนขนรักแร้ทุกวันเป็นคนที่แบบผมหรือขนอะเกิดไวมาก อันนี้คือแบบ ตอบโจทย์สุด คือสำหรับแกมอะแกมว่าราคาเขาอะไม่แรงเลย คือคุ้มมากๆสำหรับราคาเครื่องเลเซอร์หลักพันนะทุกคนก็ใช้ได้หลายครั้ง ใช้ได้ทุกที่แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนได้นะคะ บอกเลยว่าเวลาแกมจะซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ ต้องเลือกแบรนด์ดีๆ แกมจะไม่ค่อยซื้อแบรนด์จีนหรือว่าแบรนด์ที่แกมไม่รู้จักเลย เพราะถ้าพัง <laughs> ถ้าพังขึ้นมาเนี่ยเงินเราอะสูญเปล่าไปเลยนะทุกคน แต่สำหรับแบรนด์ Cavy นะคะ คือถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะ ก่อนซื้อหลังซื้อเนี่ยถามอะไรเขาไปนะเขาตอบ เขาตอบทุกอย่างจริงๆ แอดมินตอบทุกอย่างจริงๆ คือปรึกษาได้เลยถ้าอยากจะซื้อเครื่องนี้นะคะ Customer Service อะคือแบบที่สุดแล้วอะใครอยากมีเครื่องนี้ติดบ้านนะคะ สามารถหาซื้อน้องเขาได้จาก Shopee Lazada Facebook นะคะ แล้วก็ Line Official ของเขาได้เลยเดี๋ยวแกมทิ้งพิกัดต่างๆ ไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าคุณมีเครื่องนี้นะคะ เรื่องกำจัดขน เรื่องหน้าใส เรื่องทำทรีทเมนต์ที่บ้านเนี่ยไม่ใช่สิ่งยากอีกต่อไป ลองดูได้ไม่ต้องฝ่ารถติดไปเจออะไรต่างๆ นานาด้วยทุกคนนะก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเครื่องนี้คอมเมนต์มาได้ข้างล่างแล้วเดี๋ยวแกมมาตอบนะคะ ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะส่วนวันนี้แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ